มาถึงช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะ มโนราเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของภาคใต้ค่ะ ซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญก็คือชุดที่ทำให้เป็นที่จดจำแต่กว่าจะได้ชุดแต่ละชุดนั้นมีวิธีการทำและมีแนวคิดที่แฝงอยู่อย่างไร ติดตามในช่วงบ้านฉันวันนี้ค่ะ
ความสวยงามของมโนรา นอกจากท่วงท่าร่ายรำแล้ว สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราจดจำได้มากที่สุดก็คือ ชุดของมโนรา ลูกปัดเล็กๆ ที่ผ่านการเรียงร้อยของจินดาสุขขาว ก่อนเป็นชุดมโนรา นี่คือสิ่งที่เธอพยายามรักษาเอกลักษณ์เอาไว้อย่างมั่นคง
แต่ถ้าว่าโนราที่เขารำต่อไปเขาจะเอาเป็นพลอยเป็นไรมาใส่ คืออัน เขาว่า ลืมทิ้นท่านข้องตัวเองแต่ว่าไม่เอาลูกปัด โนรามาใช้เพราะเป็นเวลเวลไปเสียหมดโปกไปหน้าเวทีมันจะเปล็บปรับเปล็บปรับไปเสียหมด
คุณค่าทางใจด้วยนะมันนะ
ใช่ลูกคุณกาต่างใจตึงเสือนั้น มันปอว่าปานนั้นตึงเสือก็มันแววอยู่แล้วใช่ไหมตึงมันเล็บเปิ้นไปเสียหมดนั้น ตึงอันนี้พอเราแต่งตัวโนราแล้วตึงเสือของเรามัน แววอยู่แล้วตึงเขาจะได้แลเห็นเด่นจัดเลยว่าเสือนั้นสวยนะ จุดโนราอันสวยนะไม่เปล็บพลับ คืออันเป็นข้องโนรา
แปลว่าถ้าช่วยแบบเวลนี่ถือว่าชุดลิเกชุดไรในของภาคอื่น
ใช่ถือว่าจุดลีเกของภาคอื่น
วิธีการเหมือนง่าย ลูกปัดกับด้ายสอดประสานซึ่งกันและกัน แต่กว่าจะเป็นด้ายแบบนี้ต้องใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน
ทางไหนเริ่มทำไส้เฉียกเลย นั่นไง ทำเองเปต้องเล่าไว้เลี่ยม เนี่ยนี่รอยลูกปัดนั่นตรง จ่าตึงเราตามาเลยไม่เห็นเลยต้องได้แหวนอันนี้รอยห่างห่าง น้อย แล้วตึงลูกปัดแก่ยวนมันยากกันหรอ ลูกมันไม่เบ้อกันมันสั้นมั่งยาวมั่ง มันไม่เหมือนแต่เด็ก
เราย้อนไปว่าทำชุดโนราก็เรียกว่ามันเกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านก่อนทีเล็กที่เราไม่ได้เห็นอะไรมาก่อนซึ่งพอมารู้ว่า ชุดโนรามันมีกี่ชิ้นแล้วมาใส่ที่ตัวโนราได้ใช่ เราก็เลยนึกภาพจากน้ำมันสมองของตัวเองว่าที่เราเห็นจากลายพืชซาดก็เรียกว่าซาดน้ำมันมันจะทำเป็นลายเป็นดวงเป็นตามาแล้ว แล้วเราเอาเด็กอีกมุมหนึ่งของเขามาใส่ในจุดนี้ได้ ซึ่งถ้ามายุคปัจจุบันนี้จากคอมพิวเตอร์ ถือกระลากไล่ จากลาย ซึ่งก็มี ช่างที่มันทำรวมกันนั่นแหละก็ต่างคนต่างมีความเฉลียวฉลาด เขาก็ไปเอาไอ้คริสตัลนั่นขึ้นมาเสริมให้เกิดความงามเพรียวพราวอลังการ
ร้อยจากความใส่ใจของช่างสู่การแสดงอันโดดเด่นของผู้ร่ายรำนำความสุขไปยังผู้ชม นี่คือส่วนหนึ่งของรายการบ้านเธอก็บ้านฉัน ตอนลูกปัดชาตรี คุณผู้ชมสามารถรับชมอีกครั้งได้ในวันเสาร์นี้ เวลา 10:30 น.ทางไทย PBS